สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทับก็กำลังจะไปเดทค่ะทุกคน แต่ว่าการไปเดทนะคะ เราต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะสวยอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีผมที่สุขภาพดีด้วยค่ะแท็บก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการเลือกไดร์ค่ะ ว่าไดร์แบบไหนที่จะเป่าแล้วทำให้ผมเราไม่เสียนะคะ และไดร์ที่แท็บจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Lesasha นะคะ ไดร์ตัวนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเวลาเราแบบเป่าไปอ่ะ มันไม่ทำให้เราร้อนหนังศีรษะค่ะทุกคน ลดมากคือแบบเวลาแบบเป่าแบบใกล้ๆอ่ะ มันก็ยังไม่แสบหนังศีรษะ แล้วเวลาเราเป่าผมไปสักพักหนึ่งนะคะ ปัญหาที่ผู้หญิงทุกคนจะเจอคืออะไร คือเราจะรู้สึกเมื่อยมากๆ แต่ตัวนี้โมเมนตัมเขากำลังดีมาก แบบสมดุลทุกอย่างอะทำให้เราแบบไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตอนทับเป่าผมจะเป็นยังไงค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าวันธรรมดาของเราชีวิตประจำวันของเราปกติแล้วเราจะไม่ต้องสวยนะคะ เราก็ต้องสวยอยู่ดีนะคะทุกคน เผื่อว่าแบบบางทีเราออกไปข้างนอกเราเจอเพื่อนเจอคนรู้จัก เราจะแบบสภาพเยินๆมันก็ไม่ได้เนาะซึ่งเอาจริงๆทับก็แอบเป็นบ่อยมากเลย แต่ก็อายทุกครั้งเลยนะคะ เลยมาบอกทุกคนเลยว่าไม่ได้ อาด เราจะมาเริ่มกันแบบตั้งแต่ผมเปียกๆเลยนะ แล้วเสียงไดร์เขาแบบไม่ดังจนเกินไปอ่ะ แล้วเนี่ยเวลาถ้าเกิดถ้าเราเอาเข้าไปใกล้ขนาดเนี้ยค่ะ มันไม่รู้สึกแบบร้อนอะขนาดต่ออย่างเงี้ยยังไม่รู้สึกร้อนหนังศีรษะเลยอะเลิศมาก work มาก แค่นี้ก็พร้อมไปเดทแล้วล่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย